สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเศรษฐีพารวย กลยุทธ์จากเศรษฐีตัวจริงสู่เส้นทางรวยฉบับออนไลน์นะคะ วันนี้มาพบเจอกับพลอยลี่ค่ะดำเนินรายการนะคะ และแน่นอนเลยค่ะว่ารายการของเราค่ะ จะนำเสนอมุมมองของเศรษฐีที่เขาประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ และวันนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าบุคคลที่จะมาพูดคุยกับพลอยลี่และคุณผู้ชมนะคะ เขาประสบความสำเร็จมาแล้วค่ะ แต่ก็กำลังประสบความสำเร็จแบบไปต่อเนื่อง และก้าวกระโดดไปข้างหน้าอยู่เสมอเลยค่ะ ต้อนรับกันเลยดีกว่านะคะ กับแขกรับเชิญพิเศษคนสำคัญของเราในวันนี้โค้ชต๋องณพลของเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ว้าวทำไมวันนี้มาแบบเต็มยศขนาดนี้คะโค้ชเป็นยังไงมายังไงบ้างคะกับนี่เลยค่ะ ที่ใส่อยู่
ครับก็เป็นด็อกเตอร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ครับ
ว้าวตบมือหน่อยโอ้โห
ขอบคุณครับ
ได้รับมาอีกแล้วค่ะสำหรับปริญญา
ครับ
อันนี้ต้องถามโค้ชนิดนึงค่ะว่า ถ้าเท่าที่เราเคยคุยกันมาคุณผู้ชมที่เป็นแฟนคลับของโค้ชต๋องอยู่แล้ว จะรู้ว่าเวลาวันหนึ่ง 24 ชั่วโมงของโค้ชเนี่ย โค้ชแทบไม่มีเวลาแบบว่าว่างเลย เอาเวลาตอนไหนไปเรียนคะเนี่ยได้มาได้ยังไง
เป็นเขาเรียกว่าเป็นด็อกเตอร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์นะครับเป็น
ค่ะ อืม
จะเรียกว่ารางวัลก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นการที่มหาวิทยาลัย
อ๋อ
เอาตั้งแต่เริ่มต้นมหาวิทยาลัย ชื่อว่า International University
โอ
of Morality จากมลรัฐ
้ ค่ะ
ฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกา
เป็นผู้มอบให้
ใช่ครับ
ของตัวโค้ชเองได้ในสาขาไหนคะ
ช่วยเหลือสังคมประเทศชาติและช่วยเหลือโลกด้วย
โอ้โห
นะครับ
ช่วยเหลือโลกด้วย
ในส่วนของการเขาเรียกการทำธุรกิจออนไลน์นะครับเนื่องจากว่าผมเองเนี่ยท่านผู้ชมก็อาจจะติดตามทั้งแฟนเพจ Facebook แล้วก็รายการ
ค่ะ ค่ะ
ทีวีของเรานะฮะ
ค่ะ
ซึ่งจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็เรียกว่าเปิดคอร์สเรียน
อืม
สอนออนไลน์ใช้มือถือและที่สำคัญคือสอนฟรีๆถูกต้องครับ
ค่ะ ค่ะ เครื่องเดียว ฟรีๆ โค้ชให้ความรู้ผู้คนมามากมายจึงเป็นที่มาของรางวัลนี้เลยโอ้โห
ครับ ใช่ครับ
ได้มาแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะโค้ช
มันเขาเรียกว่ามันเป็นผลรวมนะ
อืม
ในสิ่งที่เราทำมาทั้งชีวิตเนี่ยว่า
ค่ะ
เราอยากให้โลกเนี่ยน่าอยู่
อืม
นะครับแต่ว่ารางวัลเนี่ยก็นอกจากจะเป็นรางวัลด้วยความภูมิใจของตัวเองนะครับ
ค่ะ
ในประเทศไทยเองเนี่ยนะครับก็เริ่มตั้งแต่รางวัลบุคคลดีเด่นแห่งปี 3 ปีซ้อน
อืม
ปีนี้ก็รับ รางวัลสยามนคราช
นี่เลยตั้งอยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมเลยสวยงามมากๆกับถ้วยรางวัล
ใช่ครับ
อันนี้ไปยังไงมายังไงคะ เกี่ยวกับอะไรคะโค้ช
เป็นบุคคลดีเด่นปี 62 ช่วยเหลือสังคมแล้วก็ประเทศชาติ
อืม
อันนี้คือรางวัลในประเทศเรา
โอ้โห
นะส่วนด็อกเตอร์ก็คือเป็นระดับโลกแล้วนะที่
สวยมากๆคุณผู้ชมดูถ้วยรางวัลที่โค้ชได้รับมานะคะสยามนคราช
ครับ
นี่ก็คือได้ในปีนี้เลย
ไม่ได้คนเดียวนะ
อืม
ได้ถึงเรียกว่าวิทยากรที่สอนในออนไลน์
ค่ะ
ในองค์กรในทีมที่ช่วยกันเนี่ยรับกันถึง
ค่ะ
40 ท่าน
โอ้โห
คอยติดตามรับชมวันนี้ก็จะมีแขกมาด้วยนะฮะ
โอ้โหได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าต้องถามโค้ชนิดนึงค่ะว่าพอเราได้รับทั้งนี่เลยปริญญารวมไปถึงรางวัลที่ได้รับมาแบบนี้โค้ชรู้สึกว่าจะเอามาพัฒนาหรือว่าต่อยอดกับการทำธุรกิจออนไลน์ของเรายังไงบ้างคะ
ครับ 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 ผมว่ารางวัลหรือกิตติคุณที่ได้มาเนี่ยมันเป็นการตอกย้ำนะครับว่าในสิ่งที่เราทำมาทั้งชีวิตเนี่ยเรามาถูกทาง
ค่ะ อืม
นะครับเรามาถูกทางคือเราไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับตัวเองอย่างเดียว
ค่ะ อา
หลายคนบอกเอาก็รวยแล้วนี่เอาเป็นเศรษฐีแล้วนี่
ค่ะ
อันนั้นคือประโยชน์ส่วนตัวที่ได้
บางคนบอกว่าก็เขารวยแล้วเขาก็อยู่คนเดียวรวยของเขาเองอา
ถูกต้อง นะครับซึ่งต้องบอกผมเองเนี่ยนะฮะเคล็ดลับทุกๆเคล็ดลับที่ทำแล้วประสบความสำเร็จเนี่ย
ค่ะ
เรียกว่าปล่อยหมด
อืม
หรือเรียกว่าปล่อยของ
ค่ะ
นะครับซึ่งหลายคนก็บอกโอ้โหไอ้แบบนี้เขาต้องไปเก็บเงิน
อืม
สร้างความร่ำรวยดร.ต๋องเนี่ย ร่ำรวยจากการเก็บเงินค่าเรียนหรือเปล่าค่าสอนหรือเปล่าต้องบอกว่า
อา หลายๆคนต้องมีตั้งข้อสงสัยบ้างล่ะอา
ใช่ครับนะฮะฉะนั้นในส่วนนี้ครับ
ค่ะ
7 ปีแล้ว
อืม
นะสำหรับภาคส่วนในการที่จะสอนผู้คนมากมายนะเรียกว่าไม่ได้หลักร้อยไม่ได้หลักพัน
อืม
ครึ่งแสนไปแล้วนะครับตอนนี้
และไม่ใช่อยู่แค่ในประเทศไทยด้วยอย่างที่โค้ชเคยบอกไปนะคะและหลังจากนี้โค้ชว่าจะมีอีกไหมที่โค้ชอาจจะต้องได้รับรางวัลหรือว่าเกียรติคุณแบบนี้ค่ะ
ครับ ใช่ครับ คิดว่าตอนนี้นะครับในส่วนนี้มันอยู่ที่สังคมมันอยู่ที่การกระทำของเรานะครับ
อืม ค่ะ
แต่ผมเชื่อมั่นว่าในส่วนรางวัลที่ผมได้รับมาเนี่ยนะครับก็จะต้องเป็นตัวตอกย้ำตัวเราเองแหละ
ค่ะ
ว่าจากนี้ต่อไปตามเป้าหมายเลยเนี่ยผมอยากช่วยผู้คน1 ล้านคน
อืม
นะครับให้ประสบความสำเร็จในชีวิต
ค่ะ
โดยใช้อะไรครับใช้มือถือนี่แหละ
ที่มันเข้าถึงทุกคนแล้วอา
มันง่ายดี นะครับ
ค่ะ
แล้วต้นทุนมันก็ต่ำในการเรียนรู้ต้นทุนก็ต่ำในการทำงานแล้วมันเป็นเทรนด์ใหม่ของโลกปัจจุบัน
ค่ะ อืม อืม
ที่ใครๆเขาก็หยิบมือถือกัน นะครับท่านผู้ชมอาจจะชมรายการสดอยู่
ค่ะ
หรือบางท่านเนี่ยได้ชมรายการนี้ผ่าน YouTube Channel
ใช่
ซึ่งโลกมันเปลี่ยน
ค่ะ
นะครับเราก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ย400,000
อืม
ล้าน
อืม
สำหรับยอดขายในออนไลน์
โอ้โฮคุณผู้ชมในขณะที่หลายๆท่านบ่นค่ะว่าเศรษฐกิจช่วงนี้ซบเซาเศรษฐกิจแย่แต่โค้ชต๋องกำลังยืนยันว่า44ล้าน
ครับ ครับ 400,000 ล้าน
400,000 ล้านคุณผู้ชม น้องลี่ตื่นเลย โอ้โห เยอะมากๆจริงๆ แล้วพอแบบนี้ค่ะยอดมาได้แบบนี้โค้ชต๋องเองได้รับรางวัลได้เป็นด็อกเตอร์อีก
ครับ
หลายๆท่านที่ชมอยู่วันนี้ค่ะทิ้งท้ายกันนิดนึง อาจจะเพิ่งเปิดมาเจอกันครั้งแรกแล้วบอกว่าอ้าว
ครับ
และถ้าฉันเป็นคนที่มาใหม่ เพิ่งเจอกันวันนี้วันแรก ถ้าจะเริ่มก้าวสู่วงการธุรกิจออนไลน์โค้ชต๋องยังรับสอนตั้งแต่เริ่มต้นอยู่หรือเปล่าคะ
ตอนนี้คือเราอาจจะเรียกตัวเองว่าเป็นสถาบันก็ได้แหละนะครับเพราะว่ามันมีคนที่เรียนเนี่ยเยอะแล้วจบไปเนี่ยนะก็ไปทำธุรกิจของตัวเอง
อืม ค่ะ
แต่ทุกคนก็จะย้อนกลับมาครับ
อืม
ขอมาเป็นผู้ให้บ้าง
โอ้โห
เพราะที่ประสบความสำเร็จนี่คือเป็นผู้รับไปแล้วแต่วันนี้อยากจะเป็นผู้ให้
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นในรายการของเราเนี่ยนะก็จะมีโค้ช อีกเยอะมากนะครับที่ เรียนรู้จักไม่เป็น
ค่ะ
บางคนเล่นไลน์ไม่เป็นบางคนเล่นเฟซไม่เป็นโซเชียลนี่ไม่ได้เลย
อืม
นะครับแต่ปัจจุบันนี้โอ้โหเรียกว่าเป็นเศรษฐีไปแล้วจากธุรกิจที่ทำเป็นออนไลน์ซึ่ง
ค่ะ อืม
เรียกว่าวิทยากรหรือ ลูกศิษย์ลูกหาหรือโค้ชอีกหลายคนนะครับ
ค่ะ
จะรอให้กับท่านผู้ชมติดตามรายการของเราอีก
ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้แม้แต่ตอนเดียวเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้ววันนี้นะคะก็ขอให้โค้ชต๋องเนี่ยได้เกริ่นเท่านี้ก่อนคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าในครั้งหน้าแน่นอนล่ะได้รับรางวัลเกียรติยศขนาดนี้เดี๋ยวเราจะมาล้วงแคะแกะเกากันต่อค่ะถึงเส้นทางการดำเนินมาของโค้ชต๋องนะคะแต่ว่าในช่วงหน้านี่สิคุณผู้ชมค่ะเรายังมีเคล็ดลับจากเศรษฐีที่วันนี้พร้อมจะมาเผยให้คุณผู้ชมได้ทราบกันแล้วพักกันสักครู่เดียวค่ะ
ครับ